จ้างมันตึงแจ้งเงินเข้าเข้าได้จ้าง
นึกว่าได้จีลี่
เออ
มาแล้วครับวันนี้เราจะมาเจ็บลำปางด้วยกัน <laughs> ชมหน้าผู้ร่วมชะตากรรม นี่บอก
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ นี่เราอยู่ลำปางนะครับมาบ่อเหมานะวันนี้นะดูปลาเยอะมากเลยหมอนี่ ทับทิม นะครับวิวเช้าๆนะ7 โมงตอนนี้รอจับบล็อกกันอยู่ นะครับ ทีมงานเสพติดมากัน5 สาย ปลาก็ไซส์อยู่ประมาณ6 ขีด 5 ขีด 6 ขีดไม่ใหญ่ครับ ทับทิม ปลานิล บ่อไม่กว้างเท่าไหร่นะบ่อ ว่า เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดีเลย ล็อก30 สาย 30 สายผู้ร่วมชะตากรรมวันนี้ เดี๋ยวมารอดูกันครับ
โรงเรียนอ่ะ ตรงข้ามกันมันจะมีตังมันจะมีจางแยก
ได้เบอร์อ่ะ
น้อยน้อย
โอ้ยโคตรเทพเลยอ่ะ
ปัจจัย
นี่กระเทพ
บัตรเทพเนี่ยบัตรเทพเจอเลย
ห้านี่กันห้าออเดอร์ล้อเลยกันลูกพี่
ไอเบียร์มาละ มันลงในโม่ผม
ใครใจจับใครใจจับใครหูอ่ะใครใจจับ
ไอ้แม็กเอี่ยวกันมาไง กึ่ง
คอยในมือ
เฮ้ยยา
รอก่อนรอก่อน
19
เนี่ยเจียงเนี่ยวันนี้ไปนั่งตายเลย
อยู่ใกล้ไผ่
เดี๋ยว
10เท่าไหร่ก็
แข้งกันฮะ
19เนี่ยเฮ้ย22อยู่ห่างกับแซมซีโร่ดู19
ปูนไหลปูน
16อยู่ห่างน่ะ16 17 18 19ที่เกากล้วยเกาที่2
21 2
เดี๋ยวหู
ไอ้ตองได้เบอร์ยัง
ตังฟัง
เลขกันไหม
เกากล้วย
แดงน่ะ
เกาเทพ
เลขกันไหม
เออ
ตัวเขาไปอยู่ด้วยกันไหม เด็กอะตัวเขาอยู่ด้วยกัน
ว้าวว้าว
สองนี่ ไป
แลก ไหนไหน น่าจะน่าจะไป
คนเดียวเขาเลขกัน
แลกแลกแลก แลก
เขาอยู่อะไรพี่
แลกแลกแลก
ไปอย่าปูแล้วเหรอ
แม่ขอร้องได้ป่ะ
เข้าแกนแบงค์นะ
นักคน
สาวสองตั้งได้มูสาวสองอ่ะ
กลางก็หล่อเลย
นะแกงกลางนะดีไป ปนครัว
สาวเอ็ดสองเก้าบ่เก้าเก้ากล้วยเก้าพี่สี่
โอ้ มุมไปเลย อ๋อ ลดภาระสุดๆ แล้ว มัดใส่ให้กัน มา ลงมาอยู่ใกล้นี่ สักสี่ห้าของ ยาวสัก 9 เซน 15 ในกรอบ หก หก ยานี้ ยาในกระเป๋าโคตรเลย ยาหมดแล้ว อยู่ในกระเป๋าดำเนี่ย ในถุงนู่น
จับเต้นเอากันลื่นออก
มีปลาเท่ากัน เต็มได้
หน่อย
เฮ้ยกัดละ หนูนี่เอาไว้ก่อน
อะไรยัง
กล้อง ถ่ายทุนนะกดถ่ายอย่างไร
เสียบเสียบ
เจ็บละ
กดให้กับกดตัวหลังเท่ากันที่อัน
แดงๆกันนี่
หลัง หลัง ยาวๆน่ะ เรื่องหลัง เออน่ะ มันต้องซูมเข้าไปหันวะ โกโปรต้องเสียบสายแล้วก็กด หามุมกดได้เลย สายสีดำนะสายชาร์จแบตอะ
โอ้ยออกปลายเบ็ดมาได้เนี่ย
โอ้ย
วัดปูนโดนผี
ดู ดู หุ่นบดดี้นะ ยังไง หุ่นบดตั้ง หลุดดิ
หลุดไปดิ
เออปูด ขอ
นี่ที่มาขอเนี่ย
ไม่ได้ลงเลย ดูยังอ่ะ
โจดแน่ ต้องเอาเยอะเพราะจะกินหรอก
อุ่นกันละ
อืม
เดี๋ยวมือใหม่ให้เจ้าอ่ะ แถมที่ปากที่อ่านมีรอย
แม่นะครับ น่าจะขุดสองเชือกนะ ถ้าไฟนี่จะอยู่สมบูรณ์หน่อย ก็ทุ่มไม่ให้จากคุณกล้าสามหกคุณกล้า
น่าจะเป็น ประมาณนี้ประมาณ3 เมตร
ถ้าขานี่ถึงครับขานี่ถึงแน่นอน เลย3 เมตรเหมือนกันละ
ตั้งกับตั้งจะวิ่งจะวิ่ง
น่าจะเปลี่ยนของเจ็ดดิน หัวนะ
ได้จงจับตาท่านตลอดนี่ นี่ จับพูด มาได้ จับกล้องมาดิ
ขยาย ต้องเอาใกล้แล้วขยายออกไกลๆหน่อย มัน จะได้มันจึง ถ้ามันหันขึ้นมันจะชัด ถ้าพอเขาพอในกล้องหมดชัดหรอก
อืม
เวลาเขาลงคอมชัด
เดี๋ยวสักโลมเนี่ยเต็มเลยครั้งนั้น
แต่ว่าพี่ ยามตัวโลวะเนี่ย เดินสายธรรมชาติสมหาเอาดีปะ
อาการเป็นไงนะแม็ก
นั่งให้เหรอ
การปิดจะเด
ว่าธรรมชาติช่วงนี้นี่ธรรมชาติลงโทษ
แต่ผมสอบลงโทษแล้ว ดูหมายเล่าไปตัวไปต่อยปอกต่อยเกียร์แกล้งกันตีอะไร จอมแฝวเล่าไปกำเป็นหลังแต่ ก็ตีแห่เลย
จะสูงจะตีมันเหลือเลย
จะตีเริ่มชวนตามเลย
แล้วตีลืมเลยตอนแรกมาเจ้านะแต่คืนนัดกันจะดีอะมาเจ้าเฮงไงลืม แต่คืนนัดกันไว้ลืม
ออกเต็นท์กี่โมงก็ตีห้า ออกเต้เอา9:30เอาจนฮ้อนหลังฮ้อนงอน
1 2 3 4 คน 5 คน 5 คน 4 คน
5 คน 4 ขวด
ครับ หอมเลย
แบนกี่โมง
9 คืนไป แกเป็นแม่ครัวเลย ผมนะร้านผมคิดนะ ผมแกมาเป็นร้านผมเป็นวันแรกผมแกจะตั้งใจก็
มีแซวอ่ะ
ไม่รู้นะ
มีแซว
ครับหมูลูกค้า ใคร
ทางเขาให้ไม่ยอม
เดี๋ยวรู้ไอ้
เป็นต้องซื้อตัวมาใส่
แกแบบแยก เดี๋ยวสอน500
500 โล
อะไรน้องโอ เอาอะไร
พี่น้อยกับหมากันนี่โอ้โอ้แล้วโอ้โอ้ดังไม่ได้ดูป่ะ
สิกมันดำน้ำหรือว่า เดียว กำลังใจเดียวครับ นี่
เรื่องเขาเตะมาเพิ่นกะ เตะมาเพิ่นกะเตะว่าบุก
ด่ามา
ด่ามา
ด่ามาอะไรปืนจับโต๊ะเลย
ตลาดนี้มันมีไฟลอยตัวเองของลอย มัน
คน
น้ำมันเลิกนะ
ผมเสียวใช่ไหม
มันไม่ใช่จะลงกินปืนนะ
นี่ผมปิดก่อนนะ
ถ้าหมาก็ต้องจมก้อยเลย36
นี่เราผมปิดก่อนนะไปเสริมเราฟังอีกเสริมจำโตอีก
ซื้อบักแล้วมั้ง
เนี่ย
จ้างมาไม่ได้จะปืนยิงกันวันวายอ่ะ
แกงบักไปดิแก
ดีนะอย่างเงี้ยสองหางที่แปะตะเกีย
โม่ตองอายุใหญ่อายุใหญ่
ถึง
ซ้อมลอยอ่ะซ้อมลอยอ่ะ เด็กใหม่อ่ะซ้อมลอยอ่ะ
ผมของผมได้เลย แต่มือถ้าลอยเป็นกินแล้ว ผมรอมันคลายอาหารต้องรอ
ถ้ามากินมันต้องฝืนนะ
ที่ลง
มันบ่มีขายลอยกูเดียวได้เปรียบกูเดียวฝั่งนี้
ตะกี้ไข่สั่งเข้าครับเริ่มไม่ไงเนี่ย
แล้วป่ามันเหื่ออาหารโซนนี้ พอได้เขา ป่ามันกินมันจะกินเคี้ยวหน่อย ลอยอ่ะ แล้วขยับ
เอาตะกี้เอาเข้าอีกเหรอเข้ากะเพรานะ ใคร จะสั่งเข้าครับสั่งตอนนี้เลยมันเบิดเมียนะ
ผัดซีอิ๊ว
ครับ
หมายทุ่งนาครับ ลงทุ่งนาไปแล้ว สุดยอดความเหนื่อยครับตอนนี้เก็บของแล้วนะ บ่าย 2 โมงก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับกันละ ครับ ตอนนี้อยู่ลำปางอยู่บ่อกำลังเก็บของขึ้นมา ก็ผลประกอบการปลาก็ได้อยู่ประมาณ30 โล นะครับของผมนะประมาณ30 โลเป็นนิลทับทิม ก็วันนี้ตกลอยล้วนๆเลยครับ ระยะ45กับ54ตั้งแต่เช้าเลย ปลาลอยนะปลาขุน บ่ส่วนมากปลาขุนจะลอยกินลอยนะครับ อ่ะเก็บของก่อน เดี๋ยวไปดูปลารวมครับ เอามาดู ผลงานคู่เดียว แต่กลับแล้ว ยังอยู่
อาจจะได้น้อยกว่าต่องก็ได้
โอ้โหมันน้อยละ
แต่มาแค่นี้แปลกคนเดียวแล้ว
อย่างโอเมก้าบอกให้
โอ้ป่าแดงมันนักบ่เฮ้ย
โอ้
เล่นโบกเนี่ยป่าแดงหมดนะ
เจ้า มันไล่ยอดป่าแดง
ป่าเนี่ย คัดอ่ะไม่รู้มาคัดสาวอ่ะยอดตัวเอากับป่าแดงอ่ะ
ยอดป่าแดงนี่
ป่าแดงรู้ไหนยอดนั่นน่ะ
ทับทิม คู่เดียวทับทิมเยอะหน่อย ทอกเลยก็ได้แต่ต้องเอาปลานิล10 โลแน่จะปอมก่อนนะกัน
โอ้
จะปอก็จะได้ เอา
เอาหมกน้ำมันกันเลยครับ
ของคน จะได้ก็จะเอาคนอื่นเสริมมา
เดี๋ยวเอาปล่อยปิ๊กนี่ก่อนเหรอ
เจ้าไปจะโคตรกันแบบ เจ้าของมันโคตรมาแต่ไอ้เนี่ยเลย
จะถึง10 กิโลคนเดียว อันเนี้ยป่าตัวเดียวแล้วปล่อยครับบอก
ตัวบ้า
เป็นยังมันไหน
เอาไปลาบ
จะถึงก่อ10 โลแบบนี้นะ
ถึงน่าจะถึง
กินโลกันเลย
70ครับ
70จังสักโลละ
เหลือใครก็
ไอ้
ต้ม นึ่ง
เสียงนี้ ถูกใจเหลือเกินดังปื้ม เอา
34 ตัว
โอ้30นี่เกินอ่ะ
เดี๋ยวถุงมาเลย
ใจเย็น
คัดเฉพาะปลานิล
โอ้ 10 โลพอดีเลย
ดิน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 
10 พอดี
เป๊ะ เลย
ว้าเด้อ
โอ้ มือแม่นเงี้ย
บุญบี้บุญแง้ว
อันนี้จอมตามออเดอร์ไอ้ตัวเนาะ
แต่ออเดอร์
อ๋อ ทับทิม10 โลปลานิล10 โลก็เอา10 โลพอดีอะเป๊ะที่เหลือทับทิม
แต่ออเดอร์เป๊ะเลย
ก้อยก้อยก้อยนะ
ได้ไหม
ดึงดึงดึง
ถอกเลยครับ
มันนักผ้าอะไรอ่ะผ้าตกนะฮะ
ถอกเลย ถอกเลยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปขาย
พี่เก๋เอาไปขายให้แม่เอาไปส่ง
แค่เดียวไป
โคตรแล้วมั้งอ่ะ
เก๋เอาไปเฝ้าแล้ว
โอ้ ห้ามันอ่ะ
ไอ้ปืน
อ๋อ เต็มถัง
ลูกพี่ผมมันไปฮับออเดอร์ที่บ้านไว้กันแล้วแบกเลยมาเลยนะ
เรียบร้อยครับจบทริปนะลำปางเต็มถังกลับบ้าน โอ้ย พอได้ วางบนเลย วางบนเลย
ไปล้างแนมเนาะ
เออ วาง
ครับเจ้าครับ
มาเด้อมาเด้อหมูเอาเด้อให้ก่อนเด้อให้ก่อนแล้วเด้อ
ครับอารมณ์เลย
กาแฟสองนะครับแล้วก็น้ำสอง
ต่างคอโปงเลย
รวมเป็น10พอดีครับ600พอดี
ผมขอพอดีนะครับเนาะ
อันนั้นมัน60เนาะอันนี้กับ60
เหมาะเลย
อันนี้มันเก้ารวมกับเป็น 10พอดี
นี่นะ
เน็ต
ครับเอาเลยครับเอาเลยครับ093
ฮะ
3
คนมาซื้อปลามาซื้อปลา
ไอ้ยัง
บอกแหมปอง
2
ไอ้ยังสองกระบอก
7 1 2
ครับผม
รวมหมดแล้ว รวม
บอกแหมสอง
โอ้
เดี๋ยวจ่ายเองนะ
ก็เด็กๆจากบ้างหมดแล้วเหรอ
อันขออนุญาตครับ ถ่ายคลิปเหมาะ เสื้อ ให้ใส่เสื้อใหม่ เอาสีเทาด้วยสีเทาสีเทามันหล่อดิเสื้อ
เสื้ออย่างเสื้ออย่าง
เสื้อใหม่เสื้อใหม่เสื้อใหม่
เสื้อเสพติด
พอแล้วพอแล้วเสื้อใหม่
นี่ไง นี่เขาต้องเป็นพรีเซนเตอร์ นี่
นั่นมันลวกตายนะมันจอ
นี่เลยนี่เลย
ยินเขาอุ้มมันไง
กูเตะ
เอากล้องมาทางอื่นก่อนจะแก้เสื้อใส่
แล้วฉันนี่อยู่แล้วมันดูดปุ๊บ
แล้วก็เกิดอย่างคืนอ่ะ